ต่อไปเป็น วรรคที่สิบ ทันทวรรควรรณนา ว่าโดยอาชญาหรือโทษ เรื่องที่หนึ่งเอาตนเข้าไปเปรียบ พระพุทธภาษิต สัพเพตสันติทันทัสสะสัพเพพายันติมัจจุโน อัตตานังอุปมังกัตวานะหะเนยะนะคาตเย แปลความว่า สัตว์ทั้งปวงสะดุ้งต่ออาชญา กลัวต่อความตาย บุคคลน้อมตนเข้าไปเปรียบแล้วไม่ควรฆ่าเองไม่ควรใช้ให้คนอื่นฆ่า อธิบายความ ความรักตนเป็นสิ่งธรรมดาอย่างหนึ่งในสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย กล่าวให้แคบเข้า คือมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานทั่วไป ความรักตนมีเหนียวแน่นกว่าความรักอย่างอื่น สมดังพระพุทธภาษิตในสังยุตตานิกายโกศลสังยุตว่า สัมพาทิสาอนุปริคัมมะเจตสา เนวัชคาปิยะตะระมัตตนากวจิ เอวัมปิปุถุอัตตาปเรสัง ตัสมานะหิงเซปรังอัตตกาโม เอาใจพิจารณาไปทั่วทุกทิศแล้ว ยังไม่พบใครอื่นในที่ไหนอันจะเป็นที่รักยิ่งกว่าตน ตนของผู้อื่นก็เป็นที่รักของเขามากเหมือนกัน ผู้รักตนจะไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่น พระพุทธภาษิตเหล่านี้ตรงกันกับที่คนไทยชอบพูดว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา และตรงกับที่ขงจื้อพูดว่าจงทำต่อผู้อื่นทำนองเดียวกับที่ท่านต้องการให้ผู้อื่นทำต่อท่าน คำพูดของขงจื้อกับของพระเยซูนั้นมีความหมายอย่างเดียวกันเป็นแต่ขงจื้อกล่าวว่าจงทำ ส่วนพระเยซูกล่าวว่าอย่าทำพระเยซูสอนให้เว้นสิ่งที่ควรเว้นส่วนขงจื้อสอนให้ทำสิ่งที่ควรทำ พระพุทธเจ้าทรงย้ำมากในเรื่องนี้ศาสนาแห่งพระองค์เป็นศาสนาแห่งความไม่เบียดเบียน คืออหิงสาปรโมธัมโม ทรงยกย่องว่า ความไม่เบียดเบียนกันเป็นธรรมอันเลิศทรงยอมแม้ให้ผู้อื่นเบียดเบียนแต่ไม่ได้ทรงเบียดเบียนตอบ ในพระประวัติของพระองค์มีหลายครั้งที่ถูกเบียดเบียนใส่ร้ายทั้งเรื่องฆ่าคนและเรื่องผู้หญิงแต่ทรงเอาชนะด้วยความอดทนความสงบความนิ่ง ปล่อยให้กรรมที่บุคคลนั้นๆก่อขึ้นหันมาลงโทษผู้ก่อเอง การใส่ความใส่ร้ายป้ายโทษให้ผู้อื่นนั้นเหมือนการเสกเสือขึ้นมาให้กัดคนอื่น เมื่อมันกัดคนอื่นไม่ได้มันก็หันมากัดเจ้าของที่เสกมันขึ้นมา เข้าทำนองเรียนผูกไม่รู้จักเรียนแก้ ตัวอย่างพระเทวทัตนางจินจมานวิกาเป็นต้น คัมภีร์อุปนิษัทศาสดามหาวีระ ล้วนส่งเสริมและสอนเรื่องอหิงสาทั้งสิ้น นักปรัชญาสมัยใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบแห่งคริสตกาล เช่นมหาตมะคานธีก็ย้ำเรื่องอหิงสาเหมือนกัน แต่คานธียอมให้ฆ่ายุงและสัตว์ร้ายที่ทำลายชีวิตคนได้ คานธีถือว่าการกระทำเช่นนั้นเพื่อช่วยชีวิตเราเองและไม่ถือเป็นการเบียดเบียน คานธีอนุญาตแม้การฆ่าคนในบางกรณี ตัวอย่างเช่นคนบ้าถือดาบวิ่งฆ่าคนอยู่ตามถนนไม่มีใครสามารถจับเขาทั้งเป็นได้ ใครสามารถฆ่าคนเช่นนั้นได้ไม่ถือว่าเป็นการทำความชั่ว ตรงกันข้าม กลับได้รับสดุดีจากกลุ่มชนและถือว่าเป็นผู้มีความกรุณามีใจเอื้อเฟื้อต่อสังคม คานธีกล่าวว่าอหิงสาจะต้องแสดงออกทางความรักการช่วยเหลือสังคมความเสียสละและความกล้า อหิงสาจะต้องถูกทำลายลงโดยความคิดชั่วทุกๆอย่างโดยความเกลียดชังและโดยความหวังร้าย อย่างไรก็ตามคานธีถือว่าอหิงสาไม่ใช่ความขี้ขลาดอย่างแน่นอน ตรงกันข้าม มันเป็นความกล้าหาญอยู่ในตัวเองเป็นอาวุธสำคัญที่ใช้ต่อสู้ความชั่วร้าย บุคคลผู้ไม่เบียดเบียนย่อมเป็นผู้เข้มแข็งอย่างแท้จริงเป็นคนกล้าหาญพร้อมอยู่เสมอที่จะเสียสละแม้แต่ชีวิตตนเพื่อคุณความดี แต่คนขลาดจะปฏิบัติตามอหิงสาธรรมไม่ได้เลย เขาไม่เคยยอมเสียสละชีวิตเพื่อสิ่งใดเลย อันหนึ่งคนกลัวตายนั้นจะเป็นผู้ปฏิบัติอหิงสาธรรมจริงๆไม่ได้ คานธีถือว่าความกล้าเป็นลักษณะที่สำคัญของอหิงสา บุคคลผู้พร้อมอยู่เสมอที่จะตายย่อมไม่กลัวอะไรเลย แน่นอนทีเดียว อาวุธเป็นเครื่องหมายแห่งความขลาด คนกล้าหาญแท้จริงนั้นย่อมพร้อมเสมอที่เผชิญอันตราย พร้อมเสมอที่จะได้รับทุกข์และยังจะทำใจให้รักผู้ทำผิดเสียอีกด้วย ขอนำมติของคานธีเสนออีกประโยคหนึ่ง คานธีกล่าวว่าบุคคลผู้มีบ้านเรือนมั่งคั่งมีรถยนต์และหวงแหนร่างกายนั้น จะเป็นผู้ไม่เบียดเบียน non-violent ที่แท้จริงหาได้ไม่ บุคคลจะปฏิบัติธรรมนี้ให้ได้อย่างแท้จริงจะต้องเสียสละความต้องการทุกอย่าง แม้แต่ร่างกายก็ถือว่าเรามีอยู่เพื่อรับใช้สังคมเท่าที่มันยังใช้การได้อยู่ ยิ่งพูดไปอหิงสาของคานธีก็ยิ่งสูงขึ้นไปทุกที คานธีอาจปฏิบัติได้แต่คนทั่วไป ปฏิบัติได้ยากเหลือเกินและดูเหมือนว่า อหิงสาเบื้องต้นของคานธีจะขัดกับอหิงสาในขั้นสูงอยู่บ้าง เช่นในเบื้องต้นยอมอนุญาตให้ฆ่าสัตว์บางอย่างได้แต่ต่อมากล่าวอหิงสาสูงจนว่า บุคคลจะต้องยอมเสียสละทุกอย่างแม้แต่ชีวิตของตนเพื่ออหิงสา อย่างไรก็ตามธรรมข้อนี้คือความไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั้นได้รับการยกย่องในทุกศาสนาและแม้ในหมู่กัลยาณชนก็ถือว่าการไม่เบียดเบียนกันเป็นความดีของสังคม สังคมใดไม่มีการเบียดเบียนกันสังคมนั้นย่อมมีความสงบสุข พระศาสดาตรัสพระภาสิทธินี้เมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุฉัพพัคคี ซึ่งแปลว่าพวกหกคนมีเรื่องย่อดังนี้ ในสมัยหนึ่งภิกษุสัตตรสะ ภักคี คือภิกษุพวกสิบเจ็ดคน ซ่อมแซมเสนาสนะเพื่ออยู่อาศัยเอง แต่เมื่อซ่อมเสร็จแล้ว พวกภิกษุฉัพพัคคีคือพวกหก ไล่ให้พวกสิบเจ็ดออกจากเสนาสนะ อ้างว่า พวกตนอายุพรรษามากกว่าเสนาสนะพวกนั้นควรถึงแก่ตน เมื่อพวกสิบเจ็ดไม่ยอมเพราะอ้างว่าพวกตนซ่อมแซมไว้ พวกหกจึงตีพวกสิบเจ็ด พวกสิบเจ็ดร้องไห้ลั่นวิหาร พระศาสดาทรงทราบเรื่องนี้แล้วตรัสโอวาทภิกษุพวกหกว่า ธรรมดาภิกษุไม่ควรทำอย่างนั้น ภิกษุใดทำ คือตีกันเป็นอาบัติปาจิตตี ดังนี้แล้วทรงบัญญัติปหานทานสิกขาบท คือข้อห้ามการประหารกัน และทรงประทานพระโอวาทต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมหวาดหวั่นต่ออาชญาย่อมกลัวต่อความตายฉันใดแม้สัตว์เหล่าอื่นก็เหมือนกันย่อมกลัวต่ออาชญากลัวต่อความตาย รู้ดังนี้แล้วไม่ควรฆ่าเองและไม่ควรใช้ให้ผู้อื่นฆ่า ดังนี้แล้วทรงแสดงธรรมต่อไปด้วยพระคาถาว่า สัพเพตะสันติทันทัสสะเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่าคำว่าสัตว์ทั้งปวงย่อมกลัวต่อความตายนั้นหมายเอาสัตว์ทั่วไปยกเว้นสี่พวกคือหนึ่งช้างอาชาใน สองม้าอาชาในสามโคอุสุภราช สี่พระขีณาสพ สัตว์สามพวกแรกไม่กลัวตายเพราะมีสักกายทิฏฐิจัดคือมีความทะนงตนจัด ส่วนพระขีณาสพไม่กลัวตายเพราะละสักกายทิฏฐิได้แล้วไม่มีความทะนงตนเลย